สบายดีสำหรับคลิปนี้มาพบกับ Phanthavy จะนำพาการเปลี่ยนสีตัวอักษรหรือเปลี่ยนสีตัวหนังสือให้เฮาสามารถมีสีสันเฮ็ดให้ดูดีเฮ็ดให้มีความสวยงามขึ้น เวลาเฮาเปลี่ยนสีตัวหนังสือก็จะเฮ็ดให้เป็นการมีสีสันเพิ่มสีสันให้เอกสารสามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการ เปลี่ยนได้ตามใจมักเวลาหันเฮามีเอกสารอยู่แล้วกรณีที่เฮาต้องการอยากจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือปึ๊บเฮาก็ทาสีใส่ปึ๊บสมมติว่าสีนี้เฮาต้องการอยากจะใส่สีฟ้าเนาะสีฟ้าสีน้ำเงินที่เขาเอิ้นเนาะเฮาก็มาติ๊กเข้าสีติ๊กเข้าสีนี้เนาะติ๊กเข้าสีหลังจากนั้นนี้เฮาก็มาเลือกสีฟ้าปึ๊บมันก็จะได้สีฟ้าแต่ถ้าตัวลุ่มเด้ตัวลุ่มภาคนำเสนอเฮาต้องการใส่สีสีหยังสีฟ้าเช่นกันเฮาก็ใส่สีฟ้าแต่นี่เด้เฮาต้องการใส่สีดำเนาะมันก็เป็นการเปลี่ยนสีหรืออยากต้องการใส่สีสีเหลืองเนาะใส่สีเหลืองปึ๊บหรือสีเขียวปึ๊บก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นการเปลี่ยนสีตัวอักษรเปลี่ยนสีตัวหนังสือแบบง่ายๆดูแบบง่ายๆเฮ็ดง่ายๆตัวอื่นนี้ถ้าเราต้องการเด้สองพันสิบถ้าเราต้องการใส่สีแดงปึ๊บติ๊กเข้ามาเห็นบ่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงถ้าว่าการนำใส่ต้องการใส่สีฟ้าเนาะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินปึ๊บสีฟ้าก็จะได้สีฟ้าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะเหมาะสมสำหรับภาคส่วนอื่นเด้เราต้องการอยากใส่เราก็เลือกใส่ตามความเหมาะสมเนาะใส่สีสีฟ้าปึ๊บก็ได้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราต้องการใส่สีดำเราก็ select เอาภาษาอังกฤษแล้วก็เลือกสีดำปึ๊บมันก็เป็นสีดำพอโปรแกรมสีดำปึ๊บเห็นบ่เราก็เลือกสีดำก็จะได้เป็นสีดำในส่วนนี้เนาะอันนี้เป็นการเปลี่ยนสีตัวอักษรหรือเปลี่ยนสีตัวหนังหนังสือถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆจาก Phanthavy สบายดี